สวัสดีครับเพื่อนๆคนวันนี้จะมากินไอติมคริสต์มาสกันนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
จะกินที่มีบ้าน
มันไม่ได้มีบ้านลูกมันมีแต่ถ้วยอย่างเดียวนะ
เรา
แล้วก็มีต้นคริสต์มาสกับไอ้ไอ้ป้ายนี้ โอเคไหม หรือว่าจะเอาไหน เอาได้หมดเลยลูกอ่ะ
จะเอาอัน
อันไหนดีครับลูก อันนี้ก็จะมีแต่ถ้วยนี้แล้วก็มีต้นสูงๆเนี่ยลูก อันนี้ก็จะเป็นไอติมสองสองลูกแล้วก็มีต้นคริสต์มาส
เอาอันนี้ดีกว่า
ได้ครับเนาะ อันนี้คือ Festive Duo Festive Duo
มันมีสามอันเหรอ
อะไรนะครับ
มันมีสามอันเหรอ
มีสามอันมาลูก อันนี้ก็มีนะ
อะไรครับป๊าป๊า
แต่ว่าอันนี้ต้องกินยากอะไม่รู้กินยังไง
ผมมาก็ให้ดูเหมือนกันนี้
เหรอ
มาภูเขาครับ
ลูกอยากเอาไหนล่ะ แต่ว่านี่มีต้นคริสต์มาสนะ
มามาครับ ป๊าป๊าอันนี้ก็มีอันนี้เป็นถ้ำ อันนี้เป็นถ้ำหิมะ
เอาไหนดีครับ อ่ะ เลือกเอา
นี่เอาอันนี้
เอาไหมล่ะ
เอา
เอาเหรอครับ อันนี้มันเป็นอะไรครับน้อง
ตัวนี้จะเป็นโคนค่ะ โคน dip dip ช็อกโกแลต
โคน dip ช็อกโกแลต
ใช่
เอาไหม กรอบๆ แต่ว่าเราจะไม่ได้อันนี้นะ โอเคไหม
ตัวนี้เราแยกท็อปปิ้งได้นะคะลูกค้า
เนี่ยท็อปปิ้งนี่คือยังไงครับ
ก็คือจะซื้อแค่ตัวนั้นก็ได้
อ๋อ
ตัวไหนครับ
เอา
จะซื้อแค่อ่าที่เป็นกลวยก็ได้
ซื้อเป็นกลวย เออ เอาอันนี้เอากลวยมาดีกว่าไหมลูก
เอาแบบนี้แล้วก็เอาเป็นกลวย
เนาะ
เดี๋ยวเอากล้วยดีกว่า
ได้
เอาอันนี้แล้วเอากลวยมาด้วยแถมมา พี่เอากลวยมาใส่อันนี้ให้ เอาไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยมาใส่อย่างนี้
ได้ครับ งั้นเอา Festive Duo ครับผม แล้วก็เอาเอากลวยไอเนี่ยครับแยกต่างหากเนาะ
ครับ
อ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันมีเมนูอะไรบ้างไอติม
อู้
เดี๋ยวสิอ่ะ
น่า เพื่อนๆน่ากินไหมครับ
น่ากินไหม อันนี้คือต้นไม้แห่งความสุข
แล้วก็
เดี๋ยวสิเอาเอาทีละหน้าทีละหน้าเอาทีละหน้า อันนี้อันนี้หน้าก่อน อันนี้เป็นสุขคูณสองนะครับร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้เป็นสุข overload โอ้โห แต่ว่ามีเต็มแค่ลูกเดียวนะ
ที่นี่เอาวันไหน
ที่เอาไหนบอกมาสิ
เอาเอาอันนี้ครับเพราะว่าพี่บอกว่าจะจะแถมกล้วยมันด้วย
ว้าแถมกล้วยนี้เหรอ
อยากได้ทั้งกลวยกับอยากได้ทั้งอันนี้ด้วย คืออยากได้ต้นคริสต์มาสกับอยากได้กลวยด้วย
กล้วยมันไอ้นี่เนี่ย
พี่ก็เลยว่า ยกกลวยมาใส่นี่ก็ได้ พี่ยกมาให้
กล้วยมันมันเป็นท็อปปิ้งได้ใช่
ใช่
พี่ทำให้ได้อยู่ลูกสุกคูณสอง
โอเค
น้องจะไม่ถึงน้องอยู่ในถ้ำครับ
เอาก็เพราะว่ามันมีหิมะตกลงมา
อันนี้เป็นใครนะอันนี้เป็นใคร
คิดดี
อันไหน แล้วอันนั้นเป็นใคร
มามา
หม่าม้าเป็นสีชมพู
อยู่ในไหนครับ อยู่ในไหน
มามาดูกันยังก่อนคิดดี อยู่
ใช่
ทำไมถึงต้องต้องนอนในถ้ำ
เพราะมันหนาวไงลูกหนาวหิมะตกรอบรอบนี้หมดเลยเนี่ยเนี่ยบ้านก็จุดไฟ
ก็เลย เหรอ ก็เลยต้องเลยครับ
ก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในถ้ำไง
มามา นี่เป็นบ้านเก่าที่ที่ที่เขามาที่ที่เขาทำพังไงเหรอ่
ใช และนี่ก็เป็นรถไฟของซานต้าเอาของขวัญมาให้เรา
นี่นี่นี่
นี่ไงรถไฟแห่งความสุข
บูบูบู
เอาแล้วรสชาติไอติมเป็นอะไรอะคะ
เอาที่รสอะไรครับลูกบอกมาสิ
เอาไอติมรส
สั่งไปแล้วแหละ เมื่อกี้เราสั่งรสอะไรครับ
ทางรสสตรอเบอรี่กับ
ไม่ใช่
กับ
มิ้นท์ช็อกมิ้นท์กับมะม่วง
ไม่ถึงไม่สั่งอันนี้กับอันนี้จะจะได้เหมือนเนาะ
ว้าว เฮ้ยอ่ะ
แล้วก็มีโคน ต้นคริสต์มาสอ้าว
เอาวันเกิดคิดดีป่ะ โอเคอ่าวางดีๆนะคะอ่าวางคู่กันเอามาโอเคเริ่มเลยมะ
ไม่ถึงต้องต้องต้องมี ต้องมีทุกอย่างครับ
เออ
ทุกอย่างยังไงครับ
โอเคเริ่มเลยมะ
เออ
อ่าเริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เออ
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ
Happy birthday มาม่าอย่าเพิ่งสิต้องครั้งหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
birthday to you
you มา
you แปลว่า
ครับ
you ไงลูกมีความสุขมากๆนะคะ โอเค
อ้าวเอาอะไรก่อนเริ่มจากอะไรก่อน
เอาอะไรก่อน นี่หันหน้ามาหาคิดดีสิ
เอาไว้ก่อนเลยเหรอ เป็นไงบ้างครับ
กินต้นคริสต์มาส คิดดีกินต้นคริสต์มาสไปแล้วอ่ะซานต้าจะทำยังไงอ่ะ
มันเป็นแค่กล้วย
อ้าวเหรอ มันก็คือโคนช็อกโกแลตใช่ไหมอ๋อ อ๋ออ๋อ
น้ำแข็งลง
แข็งนิดนึง
มันแข็งนิดนึง
แซ่บไหม
ต้องเอามันต้องกินมาก
อ๋อเอาโคนไอศครีมมาลูกมาชุบ
มันกรอบๆไหมลูกก็กินคู่กับไอติมด้วยลูกตักไอติมด้วยไหม
มา อ่ะมาตักไอติมให้ไหม
เออตักไอติมด้วยอ่ะ
เอามิ้นท์ไปก่อนเลย
เอาไหมเอาไหมอ่ะ
อันนั้นค่อยเป่ายิงฉุบกัน อ่ะไอติม ไอติม
มันต้องกินคู่กันกับโคนลูก เออกินคู่กันกับไอติมเลย ของโปรดเลยสิโอ้โห
อ๋อมันเป็นกลวยอ๋อ
ของโปรดเลยใช่ไหม นี่ก็วางก่อนก็ได้โคนอ่ะวางก่อนก็ได้ลูกแล้วก็เปลี่ยนไปกินเชอร์รี่ไหมล่ะ
นี่ไงวางตรงนี้
เชอร์รี่บ้างไหม เอาโคนให้หมดก่อนเลยเหรอ โอ้ โอ้นี่คือไอติม
งมงมงม มาดู
โอ้โหขอชิมหน่อยค่ะ ไหนๆขอชิมหน่อย
แค่คนเอง
ฮะ
มันเป็นแค่คนเองมามา
อ่ะเอามะม่วงให้อะไร
มา ก้อนหินนะ
ไม่ใช่มันเป็นขนมลูก
หนุ่มมาเลยเหรอ
ชิมสิเอาลองชิมลองชิมขนมก้อนหินดู คืออะไรครับ มาชิมก่อนสิอืม ช็อกโกแลต
อ่ะกินช่วยชิมหน่อย
มันคือช็อกโกแลตลูก
ก็แรกเลย
อือฮึ แล้วข้างล่างมันเป็นอะไรอ่ะ ดูซิข้างล่างมันเป็นอะไร เป็นผงอะไรเนี่ย
อันที่เนี่ยเม็ดนี้ อันที่เนี่ยเม็ดนี้นี่นี่เอาเม็ดนี้
ว้าว
เม็ดนี้มันแตกในปากดังโป๊กเลย อ่ะเดี๋ยวเคี้ยวนะให้แตก อืมอร่อย
ดังโป๊ะใช่ไหม
แรงด้วยอ่ะ
เออ อ่ะกินคู่กับไอติม เอ้ยป๊าป๊าทำต้นคริสต์มาสตก นี่ต้นนี้ด้วยก็ตกเนี่ยป๊าป๊าน่ะ
เอ้า
ป้าเนี่ย อืม ทุกอย่างมันตกเลยเนี่ยป๊าป๊า
เราไม่กิน
เออ
เนี่ย
โอ้ย
ตกสองฝั่งเลยอ่ะลูก
ที่มันช่วยแล้วต้นคริสต์มาสก็
ขอบคุณนะคิตตี้
หนึ่ง ดูดิ
เอากินนี้ก่อนป้อนลูกก่อน อ๋อเอาละ อ่ะเดี๋ยวลูกหยิบกินเองนะเอามาให้มาม่ากินอันไหนครับ
อันนี้ยังจะแปลไปอยู่
อือหือ
แล้วบอกว่ากินก็กินมากเลย
โอ้แบ่งปันเหรอครับแบ่งปันอ่ะได้ได้
มันเป็นช็อกโกแลต
อ่ะป๊าป๊ายกให้ Kiddee แล้วกันหนูป๊าป๊า อ่ะให้เลย ยกให้ Kiddee ครับเพราะป๊าป๊ารัก
เฮ้ยตรงต้นเลยเหรอ
น้อง มันมากินลูกบอลที่ปืน
อ่ะ เฮ้ย ไข่ไดโนเสาร์
ไม่เสาเหรอ
ไข่ไดโนเสาร์ ที่นี่เป็นไดโนเสาร์
มาเลย
อะไรลูก
ก้อนหิน
ก้อนหิน ไอติมเข้าไปคู่กันนะลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Kiddee อี พี หกด้วยนะคะ ทำทำกันหนังคนที่ เป็นคนทำเละถ้ารู้แล้วกด มิ้นเลยสิครับ
ใครล่ะ
บ๊ายบาย
ใครล่ะเม็ดเอาเลย อันนี้แผ่นไวเฟอร์ไหม
อยู่ตามมันยัง
อืม ไม่ให้ดีกว่า ไม่ให้ดีกว่า ไม่ให้ดีกว่า
ระวังระวัง
To wish us all a Merry Christmas Day. Oh.